สวัสดีครับ ต่าง Cloud Whisper ครับ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนนะครับ น่าจะรู้จักและเคยได้ยินชื่อแบรนด์ Nothing มาจากโทรศัพท์มือถือ Nothing Phone ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่า Nothing เนี่ยมีดีมากกว่าแค่สมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ Nothing Headphone หนึ่ง ครับ เป็นหูฟังตัวท็อปจากค่าย Nothing นะครับ ที่มีดีไซน์ที่แปลกตาและก็ไม่เหมือนใครในตลาดเลยครับ เรียกได้ว่าเห็นแค่ครั้งแรกครั้งเดียวก็รู้เลยครับว่านี่คือหูฟังจากแบรนด์ Nothing นะครับแต่คำถามเนี่ยก็คือว่าฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานรวมถึงคุณภาพเสียงเนี่ยจะดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่า และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างวันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ เริ่มกันที่ประวัติของแบรนด์ Nothing กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์ Nothing ถือว่าเป็นน้องใหม่มากๆสำหรับวงการสมาร์ทโฟนและแกดเจิตต่างๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเท่านั้นเองครับโดยคุณคาร์ลเผยครับที่เคยสร้างแบรนด์สมาร์ทโฟนอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกันอย่าง OnePlus ขึ้นมานะครับ โดยคุณคาร์ลเนี่ยบอกไว้ว่าสมาร์ทโฟนรวมถึงแกดเจิตต่างๆในยุคสมัยนี้เนี่ยมีดีไซน์การออกแบบที่คล้ายกันไปหมด และทำให้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อลงเรื่อยๆครับ เลยได้ทำการแยกตัวออกมาและทำแบรนด์ใหม่หลังจากนั้นครับภายใต้ชื่อว่า Nothing Tech ครับผ่านการระดมทุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google Ventures จากนักลงทุนในวงการเทคโนโลยีนะครับรวมถึงการระดมทุนแบบ crowdfunding ซึ่งก็ได้ทำสถิติไว้ด้วยนะครับ ด้วยการรับเงินลงทุนมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐภายในระยะเวลาเพียงแค่ ห้าสิบสี่ วินาทีเท่านั้นครับ เป็นข้อพิสูจน์ในเบื้องต้นให้เห็นเลยนะครับ ว่ามีใครหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบทั้งคอนเซปต์และต้องการจะเห็นแกดเจิตที่แตกต่างจากที่มีอยู่ในตลาดณปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งพอมีทั้งนายทุนและเงินทุนแล้วนะครับ คุณคราวก็ยังได้พาร์ทเนอร์ใหม่อีกหนึ่งคนในเรื่องของการออกแบบครับ โดยเป็นบริษัทเทคโนโลยีจากประเทศสวีเดนที่มีชื่อว่า Teenage Engineering ที่มีเอกลักษณ์ในการออกแบบดีไซน์ที่โดดเด่นและเป็นตัวของตัวเองสุดๆนะครับทำให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สินค้าชิ้นแรกของ Nothing Tech ก็ได้เปิดตัวออกมาและเป็นผลิตภัณฑ์หูฟังที่ทาง Nothing Tech ใช้ชื่อว่า Nothing Ear หนึ่ง ที่มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครให้โลกได้ตื่นเต้นกันนั่นเองครับ หลังจากที่ได้สร้างกระแสของสินค้าเทคโนโลยีที่มีดีไซน์แปลกตาและไม่เหมือนใครแล้วนะครับ ในปีต่อมาครับทาง Nothing Tech ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า Nothing Phone หนึ่ง เข้าสู่ตลาดนะครับ ที่นอกจากจะมีดีไซน์ที่เหมือนเราใช้มือถือฝาหลังเปลือยแล้วเนี่ย ยังมีไฟ แอล อี ดี Glyph Interface ที่นอกจากจะเพิ่มความเท่ได้แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังเป็นไฟ แอล อี ดี ที่สามารถแจ้งเตือนสถานะการทำงานต่างๆของตัวเครื่อง และแจ้งเตือนตามจังหวะของเสียงเรียกเข้าเวลามีคนโทรเข้ามาได้แบบลงตัวสุดๆครับ ซึ่งในวันนั้นเองก็เป็นวันที่ทำให้ทั้งโลกได้รู้จักกับแบรนด์ Nothing มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มาพูดถึง Nothing Headphone หนึ่ง กันบ้างครับ เป็นหูฟังแบบ Over Ear Headphone นะครับที่จะครอบใบหูของเราไว้ทั้งหมดครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของโหมด เอ เอ็น ซี หรือว่าโหมดตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า กรัม และตัววัสดุนะครับจะทำจากอลูมิเนียมขึ้นรูปเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวหูฟังได้ดีเลยทีเดียวครับผสมกับตัวพลาสติกขึ้นรูปที่อยู่ตรงกลางให้เห็นการออกแบบด้านในนะครับ เรียกว่าเป็นการออกแบบแบบ transparent design ที่แปลกตาและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากครับ ส่วนที่บริเวณเบาะรองหูครับ ก็จะทำมาจากวัสดุ พี ยู ที่ให้ความรู้สึกสบายเวลาสวมใส่ และก็มีความทนทานต่อน้ำมันจากใบหน้าเรานะครับ รวมถึงเหงื่อและเครื่องสำอางอีกด้วยครับ ที่บริเวณก้านหูฟังก็จะมีระบุไว้ด้วยครับว่าด้านไหนให้ใส่ฝั่งซ้าย ด้านไหนให้ใส่ฝั่งขวาแต่จุดสังเกตง่ายๆนะครับก็คือหูฟังฝั่งที่มีปุ่มเนี่ยหันเข้าตัวเราแล้วมันจะอยู่ทางขวานะครับก็พร้อมใส่ใช้งานได้ทันทีครับ ในส่วนของปุ่มควบคุมการใช้งานก็จะมาแบบครบทุกฟังก์ชันเหมือนกันนะครับเริ่มกันที่ด้านใต้ของตัวหูฟังเนี่ยบริเวณตรงกลางจะเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มาให้ด้วยครับและมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดตัวเครื่องพร้อมไฟแสดงสถานะอยู่ที่ด้านข้างนะครับซึ่งหากแบตเตอรี่มีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะแสดงไฟ แอล อี ดี สีขาวแต่หากว่าแบตเตอรี่เหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี สีแดงบอกให้เรารู้ว่าถึงเวลาที่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ของหูฟังแล้วนั่นเองครับ ที่ด้านข้างของตัวหูฟังนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมการทำงานซึ่งมาเพียงแค่สองปุ่มแบบเข้าใจง่ายๆนะครับปุ่มใหญ่ๆด้านบนตรงนี้ครับทาง Nothing จะเรียกว่า Roller เป็นปุ่มที่ใช้การสไลด์เพื่อเพิ่มเสียงหรือลดเสียงครับสามารถกดหนึ่งครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดคอนเทนต์บนหน้าจอได้และสามารถกดค้างเพื่อเปลี่ยนให้เป็นโหมดตัดเสียงรบกวนจากภายนอกหรือเปลี่ยนให้เป็นโหมด Transparency ที่สามารถได้ยินเสียงรอบๆตัวแม้ว่าจะใส่หูฟังอยู่ได้นั่นเองครับ ส่วนที่ด้านล่างของตัว roller นะครับก็จะมีปุ่ม paddle ตรงนี้ที่ให้เราสามารถกดไปทางซ้ายและทางขวาได้นะครับโดยการกดไปที่ทางขวาก็จะเป็นการเปลี่ยนไปยังเพลงถัดไปหรือสำหรับรับสายครับและถ้ากดไปที่ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการกลับไปที่เพลงก่อนหน้าหรือปฏิเสธสายโทรเข้านะครับซึ่งถ้าเราฟังเพลงยกตัวอย่างเช่นใน Spotify เนี่ยเราก็สามารถกด paddle ปุ่มนี้ค้างไว้เพื่อพาเราไปเพลงท่อนข้างหน้าหรือข้างหลังที่เราอยากฟังได้นะครับแต่ต้องบอกกันไว้ก่อนครับว่าบน YouTube และ Netflix แม้ว่าจะสามารถกดปุ่มเล่นหรือหยุดได้ตามปกตินะครับแต่ก็ยังไม่สามารถใช้ปุ่มเร่งเวลาหรือย้อนเวลาถอยหลังกลับไปได้นั่นเองครับ ถ้าสังเกตกันดีๆนะครับที่ด้านในของแผงหูฟังฝั่งขวาล่างตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้งานได้ครับโดยการเชื่อมต่อก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการโหลดแอปพลิเคชัน Nothing X เข้ามาและกดเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ครับจากนั้นก็เปิดหูฟังและกดค้างที่ปุ่มนี้เนี่ยประมาณสองวินาทีเท่านั้นเองนะครับก็จะมีแอนิเมชันของหูฟังของเราขึ้นมาที่บนหน้าจอนะครับให้เราสามารถกด pair เพื่อเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับอุปกรณ์ของเราได้ทันทีนั่นเองครับ อีกหนึ่งปุ่มที่อยู่บนหูฟังบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับการเรียก Personal Assistant บนสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาครับซึ่งผมได้ลองเชื่อมต่อกับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max และพอกดใช้แล้วเนี่ยก็จะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมาแทนที่การพูดคำว่า Hey Siri นั่นเองครับ หนึ่งสิ่งที่ผมชอบของหูฟังตัวนี้เลยนะครับ คือการที่ Nothing เนี่ยเขาใส่ปุ่มทุกปุ่มมาเป็นการกดแบบ physical หมดเลยนะครับทำให้เรารู้สึกได้ทันทีครับว่าเรากดปุ่มนั้นไปแล้ว หรือแม้แต่ปุ่ม roller ที่ใช้สำหรับเพิ่มหรือลดเสียงนะครับที่เราไม่สามารถรู้สึกได้เองเนี่ยตัวหูฟังเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ส่งออกมาข้างในหูเป็นเสียงติ๊กๆนะครับเป็นเหมือนการบอกว่าเราได้ลดหรือเพิ่มเสียงไปแล้วกี่ระดับทำให้ถ้าเราใช้งานจนคุ้นชินกับตำแหน่งของปุ่มแล้วนะครับก็สามารถกดใช้งานได้แบบไม่ต้องเล็งครับและรู้ได้ทันทีนะครับว่าเราได้กดปุ่มที่ต้องการไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวันที่หลายค่ายได้เลือกที่จะเปลี่ยนมาใช้ปุ่มแบบสัมผัสกันมากขึ้น แต่ทาง Nothing ก็ยังคงเลือกที่จะใช้ปุ่มแบบ physical ที่ให้ประสบการณ์การใช้งานที่เรารู้สึกได้คงไว้อยู่นั่นเองครับ แน่นอนว่าสำหรับการปรับการตั้งค่าและคุณภาพเสียงในยุคปัจจุบันก็จะต้องมีแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยนะครับ ทาง Nothing ครับเขาได้ทำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Nothing X เข้ามาให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกปรับการใช้งานได้แบบอิสระนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นโทนสีขาวสบายตาพร้อมกับรุ่นหูฟังของเราและแสดงปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือนะครับ สามารถเลือกปรับโหมด noise cancellation ได้จากในแอปเช่นกันนะครับ ว่าจะเลือกให้เป็นโหมดปกติ โหมดตัดเสียงรบกวน หรือว่าเป็นโหมด transparency ได้ เลื่อนลงมาก็จะเป็นฝั่งของ Spatial Audio หรือว่าระบบเสียงตามทิศทางของเสียงนะครับสำหรับการฟังเพลงทั่วไปเนี่ยอาจจะเลือกปิด Spatial Audio หรือเปิดเป็นแบบ Fix ที่ตำแหน่งของเสียงก็จะคงที่ครับ ไม่ว่าเราจะหันไปที่ทิศทางไหนเนี่ยเสียงก็ยังจะออกแบบรอบทิศทางในหูเราอยู่ดีนะครับ ต่างกันนิดเดียวตรงที่ถ้าเปิดโหมด Fix เนี่ยมันก็จะมีความกังวานของเสียงโดยรวมมากกว่า แต่ถ้าใครอยากได้ยินเสียงนักร้องหรือว่าเสียงดนตรีชัดๆเนี่ยปิดโหมดนี้ไปเลยก็จะได้รับอรรถรสที่เต็มที่กว่านั่นเองครับส่วนการเปิดโหมด Head Tracking ถือว่า Gyroscope ภายในทำงานได้แม่นทีเดียวนะครับ หันซ้ายหันขวาแล้วกลับมาที่เดิมก็ยังได้ยินแหล่งกำเนิดเสียงมาจากตำแหน่งเดิม ถ้าเปิดใช้คู่กันตอนดูหนังเนี่ยก็จะถือว่าช่วยเพิ่มอรรถรสของมิติเสียงได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกเปิดปิดการเพิ่มเสียงเบสได้ เลือกปรับ Equalizer ได้เองนะครับ ทั้งเสียงเบสกลางแหลมตามที่ต้องการ หรือถ้าจะปรับเป็น preset ที่ทาง Nothing เขาตั้งค่ามาให้ล่วงหน้าแล้วก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากให้ลองใช้กันก็คือ Personal Sound Profile ที่เราสามารถเข้าไปทำการทดสอบได้นะครับ ว่าทั้งหูด้านซ้ายและด้านขวาของเราเนี่ยมีลักษณะในการรับฟังเสียงเป็นยังไง เพื่อให้ตัวแอปจดจำและปรับให้เสียงที่ออกจากหูฟังเข้ากับโปรไฟล์ของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับใครที่ชอบใส่หูฟังเล่นเกมก็สามารถเลือกเปิด Low Lag Mode ได้เพื่อช่วยลดความหน่วงหรือว่า latency ของเสียงที่ส่งจากตัวเครื่องมาถึงหูฟังนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้ภาพที่แสดงผลบนหน้าจอกับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากที่สุดนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งค่าอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่เกี่ยวกับการปรับเสียงโดยตรง แต่ว่าก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้หูฟังได้แบบสะดวกสบายยิ่งขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เมนู Control ครับเราจะสามารถเลือกปรับได้ว่าการกดปุ่มที่เรียก Siri ขึ้นมา หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นกดเพื่อเปิด Spatial Audio หรือเปลี่ยนเป็น Equalizer ตาม preset ที่เราตั้งค่าไว้แบบเร็วๆ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือตั้งค่าการกด หนึ่ง ครั้งให้เป็น หนึ่ง คำสั่ง และกดค้างเพื่อเป็นอีก หนึ่ง คำสั่งก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แต่สำหรับปุ่ม Roller และปุ่ม Paddle ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าในตอนนี้ยังไม่สามารถปรับการตั้งค่าเพิ่มเติมได้ครับ ซึ่งผมคิดว่าการที่ทาง Nothing เนี่ยเขาเซตมาให้ปุ่ม Roller เป็นปุ่มสำหรับเพิ่มเสียงหรือลดเสียง รวมถึงกดเล่นหรือกดหยุดเพลงนะครับ และปุ่ม Paddle นะครับใช้สำหรับการข้ามไปยังเพลงถัดไป หรือว่ากลับไปที่เพลงก่อนหน้าเนี่ยเป็นการใช้งานที่สมเหตุสมผลและเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งไม่แน่ครับในอนาคตทาง Nothing อาจจะปล่อยอัปเกรดมาให้ทางผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ยสามารถปรับแต่งปุ่มเหล่านี้ได้อย่างอิสระมากขึ้นนั่นเองครับ อีกหนึ่งเมนูที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่มีหลายอุปกรณ์และอยากจะเพิ่มหูฟังเข้าไปใช้งานในอุปกรณ์นั้นๆด้วยนะครับ ก็สามารถเพิ่มเข้าไปในแอปพลิเคชัน Nothing X ได้เช่นกันครับ โดยสามารถเพิ่มสูงสุดได้ที่ สอง อุปกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมได้เชื่อมต่อ Nothing Headphone หนึ่ง เข้ากับ iPhone แล้วก็สามารถเพิ่มบน iPad ให้ใช้งานคู่กันได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เล็กน้อยครับ ถ้าใครที่เคยใช้หูฟังของ Apple เองเนี่ยก็จะจำได้ว่ามันสามารถเล่นข้ามอุปกรณ์หรือว่าสลับอุปกรณ์ได้แบบเรียลไทม์มากๆใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ Nothing Headphone เนี่ยยังไม่สามารถทำแบบอิสระได้ในระดับนั้นนะครับ ถ้าเปิดเพลงอยู่บน iPhone แล้วจะย้ายไปเปิด YouTube บน iPad เนี่ยก็ต้องกดหยุดเพลงก่อนแล้วค่อยไปกดเล่นต่อบน YouTube เพื่อให้เสียงของคอนเทนต์ YouTube ออกมานั่นเองครับ โดยรวมแล้วครับก็ต้องถือว่าทาง Nothing ทำหูฟัง Nothing Headphone หนึ่ง รุ่นท็อปรุ่นแรกตัวนี้ออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของเสียงที่ออกแบบร่วมกับ เคฟ ที่เป็นแบรนด์เครื่องเสียงสัญชาติอังกฤษที่เน้นในเรื่องของความแม่นยำและสมดุลเสียงที่เป็นธรรมชาติ สามารถเลือกปรับแต่ง Equalizer ได้ตามต้องการถึง หก ระดับนะครับ มีฟีเจอร์ Spatial Audio รวมถึงการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้มากกว่า หนึ่ง อุปกรณ์ ก็ทำให้ช่วยเพิ่มความอิสระในการใช้งานไปในตัวครับ แต่ที่พิเศษกว่าหูฟัง Over Ear แบรนด์อื่นๆ แบบชัดเจนก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของดีไซน์อย่างแน่นอนนะครับ มีทั้งหมด สอง สีให้เลือกนะครับ ก็คือสีดำตัวนี้ที่จะให้ feeling ของความเท่แบบเงียบๆหน่อยสุขุมหน่อย หรือถ้าใครอยากได้ความโดดเด่นของหูฟังก็สามารถเลือกสีขาวที่ดูจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันอื่นๆที่นอกเหนือจากการเล่นเพลงหรือว่าเล่นวิดีโอ ยกตัวอย่างเช่นการโทรนะครับ ตัวของไมโครโฟนที่ Nothing Headphone หนึ่ง ใส่มาให้ก็มีถึง สี่ ตัวครับ ทำงานร่วมกับ Clear Voice Technology ทำให้สามารถสนทนากับคู่สายได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะอยู่ในห้องหรือว่าข้างนอกที่มีเสียงดังรบกวนนะครับ แม้ว่าจะมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เล็กน้อยอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็มากพอครับที่ทำให้ Nothing Headphone หนึ่ง เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของหูฟังแบบ Over Ear ที่น่าสนใจที่สุดในปัจจุบันครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกคนจะได้รู้จักกับแบรนด์ Nothing และหูฟัง Nothing Headphone หนึ่ง กันมากขึ้นนะครับ เผื่อว่าใครที่กำลังเล็งอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้นั่นเองครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe Cloud Whisper กันไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องอะไรรอติดตามได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปแล้วครับ ผมต่าง Cloud Whisper สวัสดีครับ